ในโลกธุรกิจมันคือการแข่งขันอยู่แล้วค่ะ แต่คำว่าแข่งขันในที่นี้มันไม่ใช่ว่าเราไปแข่งกับคู่แข่งที่เป็นคนที่ทำธุรกิจเหมือนกับเรา แต่สิ่งที่เราแข่งค่ะ คือแข่งการชนะหัวใจลูกค้ามากกว่า เราต้องคอยดูว่าสินค้าของเรานะคะ บริการของเรา มันตอบโจทย์ลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราผลิตสินค้าที่มันตอบโจทย์โดนใจลูกค้ามากเท่านั้นนะคะ อันนั้นอะธุรกิจเราอะค่ะ ลูกค้าจะวิ่งเข้ามาหาเยอะ ธุรกิจเรามันก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็จะมั่งคั่ง ดังนั้นเนี่ยมันต้องกลับมาตรงนี้ค่ะ คือครูฝนเองเนี่ยอยู่ในเส้นทางการลงทุนอสังหาก็จริงนะ แต่ครูมองว่าการลงทุนของครูเนี่ยเป็นธุรกิจและครูเปิดเป็นบริษัทครูรับอสังหามาแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็ขาย มันก็เหมือนการค้าขายเหมือนการทำของชิ้นหนึ่งให้กับลูกค้า เช่นกันครูจะบอกกับลูกศิษย์เสมอว่า เวลาที่คุณจะซื้ออสังหาริมทรัพย์สักชิ้นหนึ่งซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเรามองคำว่าทำเลดีอะค่ะ มันไม่ใช่ทำเลดีในนิยามแบบที่เราจะซื้อมาเก็บหรือเก็งกำไร แต่มันจะต้องเป็นทำเลที่ขายดี เป็นทำเลที่ตอบโจทย์ลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่ในชุมชนนั้น ฟังนะคะ ต้องตอบโจทย์ลูกค้าส่วนใหญ่ในชุมชนนั้น อันนี้คือคีย์แพง คือเสียงของลูกค้าค่ะ คือความต้องการลูกค้า ผลิตอสังหาริมทรัพย์ ผลิตบ้านที่ขายดีได้ให้กับลูกค้า